เปิดตำนานดงพญาไฟ ผีตีนเดียว ในจำนวนป่าดงพงไพรของเมืองไทย ในสมัยโบราณนั้น ป่าที่ถูกกล่าวขานมากที่สุดก็คือ ดงพญาไฟ แต่กล่าวขานกันในด้านความน่าสะพรึงกลัว ที่ฆ่าชีวิตผู้คนเป็นจำนวนมากมาย กล่าวกันว่า ใครที่เข้าไปก็ยากที่จะรอดชีวิตออกมาได้ เพราะภูมิประเทศแสนทุรกันดาร แม้แต่เกวียนก็ผ่านไปไม่ได้ มีแต่ทางเดินเท้าที่บุกเข้าไปป่าทึบ ข้ามห้วย และไต่ไปตามไหล่เขาอันสูงชัน ที่ชุกชุมไปด้วยสัตว์ป่าดุร้ายและไข้ป่า ทั้งยังเพิ่มความน่ากลัวด้วยเรื่องภูตผีปีศาจ แต่ก็เป็นความจำเป็นของการเดินทาง ระหว่างสระบุรีกับนครราชสีมา เพราะไม่มีทางอื่นไปได้ และต้องพักแรมในการเดินทางช่วงนี้ถึงสองคืน ทุกเช้าที่คนเดินทางลืมตาขึ้น ความรู้สึกแรกก็คือ ดีใจที่ผ่านคืนอันน่าสยดสยองนั้นมาได้ คนที่จะเดินผ่านดงพญาไฟ แม้จะเก่งกล้าอย่างไร ก็ต้องไปเป็นกลุ่มใหญ่ และจัดเวรยามไว้ทั้งคืน คอยเฝ้าระวังสัตว์ร้าย และคอยเติมฟืนไว้ไม่ให้มอด ถ้าเผลอหลับไฟดับ ตื่นขึ้นมาคนก็จะไม่เหลือครบจำนวนแน่ และต้องใช้คลั่งคอยโยนเข้ากองไฟด้วย เพื่อให้เกิดควันตลบ และส่งกลิ่นไล่ภูตผีปีศาจ ภูตผีปีศาจของดงพญาไฟที่เล่ากันนั้น มีชื่อแปลกอย่างหนึ่งก็คือ ผีตีนเดียว มีตีนอยู่ข้างเดียวกระโดดไปมา ฤทธิเดชของมัน แค่แตะต้องตัวคนก็ถึงตาย จะแอบเข้ามาขณะที่คนเดินทางหลับ แต่คนที่ไม่เชื่อเรื่องภูตผีปีศาจก็คิดว่าเป็นกุศโลบายที่คนโบราณหลอกไว้ ให้ป้องกันยุงที่มีเชื้อไข้ป่าหรือมาลาเรียนั่นเอง ในสมัยโบราณที่ข้าราชการมณฑลอีสาน จะเดินทางเข้ามาในเมืองหลวง ก่อนออกเดินทาง จะต้องทำพิธีสู่ขวัญ มีพระสวดชยันโตและประพรมน้ำมนต์อวยชัยให้พรเหมือนไปสงคราม และต้องไปมาในช่วงฤดูแล้งเท่านั้น เมื่อกลับมาก็ยังเข้าเมืองไม่ได้ ต้องหยุดขบวนไว้นอกเมืองก่อน และยิงปืนให้สัญญาณ คนในเมืองก็จัดพิธีรับขวัญเหมือนขาไป ทั้งยังเพิ่มพิธีขับไล่ภูตผีปีศาจที่อาจติดมาจากป่าเขาด้วย ปรากฏว่าเมื่อกลับมาทั้งคนทั้งช้างก็ผอมไปตามกัน เมื่อครั้งสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ได้เดินทางไปตรวจราชการหัวเมืองธน อุดร และมณฑลอีสาน ออกจากกรุงเทพวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า กลับถึงกรุงเทพวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ใช้เวลาเดินทาง สาม เดือน สี่ วัน ทรงเล่าไว้ในนิทานโบราณคดีตอนหนึ่งว่า เขาดงพญาไฟนี้ คือเทือกเขาอันเป็นเขื่อนของแผ่นดินสูง เขาเขื่อนที่กล่าวถึงนี้เป็นเขาหินปูน ต้นไม้ขึ้นหนาแน่น เป็นดงทึบตลอดทั้งเทือกเขา มีทางข้ามได้เพียงช่องทางเล็กๆ ทางเดินผ่านดงพญาไฟนี้ เป็นช่องทางเล็กๆ สำหรับเดินข้ามไปมาระหว่างสระบุรีกับมณฑลนครราชสีมา มาตั้งแต่ครั้งโบราณ โดยปากดงพญาไฟ อยู่บริเวณเชิงเขา อำเภอแก่งคอย ผ่านกลางดง ไปออกจากดงที่ตำบลปากช่อง เส้นทางนี้ผ่านไปได้เพียงแต่เดินเท้า จะใช้โคและเกวียนหาได้ไม่ โดยทางเดินต้องเลียบขึ้นไปตามไหล่เขาบ้าง เดินไต่ไปตามสันเขาบ้าง เลี้ยวรถไปตามทางเดินที่เดินได้สะดวก ตั้งแต่ตำบลแก่งคอย ต้องค้างคืนในดงพญาไฟสองคืน จึงจะพ้นดงที่ตำบลปากช่อง แล้วก็ใช้โคและล้อเกวียน เดินทางต่อไปถึงเมืองนครราชสีมาได้ ในสมัยรัชกาลที่สี่ ภัยจากลัทธิล่าอาณานิคมคุกคามสยาม จนประเทศรอบด้านถูกยึดครองไปหมด ทรงพระราชดำริว่าควรจะมีราชธานีสำรองไว้อีกแห่ง ที่ข้าศึกทางทะเลเดินทางขึ้นไปลำบาก ทรงเล็งไปที่เมืองนครราชสีมา และโปรดเกล้าให้พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเสด็จขึ้นไปสำรวจ เมื่อเสด็จกลับมาได้กราบทูลว่าดงพญาไฟนั้นเป็นป่าดงที่เย็น ไม่ควรเรียกว่าดงพญาไฟ ให้ผู้คนครั่นคร้าม ควรจะเรียกว่าดงพญาเย็นมากกว่า แต่ผู้คนก็ยังเรียกว่าดงพญาไฟเหมือนเดิม ในสมัยรัชกาลที่ห้า มีพระราชดำริให้สร้างทางรถไฟจากสระบุรี ผ่านดงพญาไฟ ไปมณฑลนครราชสีมา คนงานที่ส่วนใหญ่เป็นคนจีน โดนฤทธิ์ผีตีนเดียว ตายเป็นใบไม้ร่วง แม้แต่นายช่างชาวเดนมาร์ก แอลลาเบก ที่คุมการก่อสร้าง ก็เป็นมาลาเรียตาย จนไม่มีใครกล้ารับงานต่อ คนงานก็ต่างหวาดกลัว คิดกันแต่เรื่องภูตผีปีศาจ การสร้างทางรถไฟผ่านดงพญาไฟ จึงใกล้หมดหวัง ความทราบถึงสมเด็จพระปิยมหาราช ทรงเสด็จไปที่แคมป์สร้างทางโดยพระองค์เอง เพื่อบำรุงขวัญกำลังใจ ทรงทำพิธีบวงสรวง ขอทางต่อเจ้าป่าเจ้าเขา เปิดทางให้ความเจริญก้าวหน้าของบ้านเมือง จุดที่ทำพิธีนี้ ต่อมาคือสถานีผาเสด็จ ทรงดำรัสไต่ถามคนงานก็ทรงทราบว่า คนงานจีนถ้าไม่ตายก็เลิกไปหมดแล้ว เพราะสู้ไข้ป่าไม่ไหว คนงานรุ่นใหม่ ล้วนแต่เป็นคนอีสาน ที่ทรหดบึกบึน และคุ้นเคยกับภูมิประเทศมากกว่า ดงพญาไฟ จึงกลายเป็นดงพญาเย็น เมื่อทางรถไฟผ่านไปโดยสำเร็จ ผีตีนเดียว กระโดดหนีไปจนป่าราบ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ นายกรัฐมนตรี ได้ไปตรวจราชการโดยเฮลิคอปเตอร์ เห็นว่าป่าเขาของดงพญาเย็นถูกบุกรุก เหลืออยู่หย่อมหนึ่งบริเวณเขาใหญ่ ซึ่งก็เคยบุกรุกตั้งแต่ตำบลเขาใหญ่ ขึ้นกับอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกมาแล้ว แต่เหตุที่เป็นหมู่บ้านอยู่กลางป่า จึงกลายเป็นที่ซ่องสุมของโจรผู้ร้ายหนีคดี ทางการจึงยุบตำบลเขาใหญ่ และอพยพราษฎรลงมา แต่โดยรอบก็ยังคงถูกบุกรุกอยู่ทุกวัน จึงสั่งให้กระทรวงการเกษตร กับกระทรวงมหาดไทย สำรวจเพื่อจัดตั้งอุทยานแห่งชาติ และตั้งขึ้นเป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของไทยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ป่าที่ถูกถางเพื่อทำไร่นั้น ปัจจุบันก็ยังมีร่องรอยให้เห็น คือทุ่งหญ้าบนเขาใหญ่นั่นเอง ทุกวันนี้ ทั้งดงพญาไฟ ดงพญาเย็น และผีตีนเดียว จึงเหลือเป็นเพียงตำนานเล่าขาน ให้คนรุ่นใหม่รับรู้เท่านั้น